สวัสดีครับ นี้กินข้าวกับน้ำพริกครับ <coughs> ผักกระเจี๊ยบ แตงกวา ถั่วฝักยาว <coughs> แล้วก็มีมะเขือลูกเล็ก เป็นลูกขนาดนี้ กินตอนเย็นนะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร นี่ไข่ตุ๋นเกลี้ยงแล้ว ตอนแรกที่ผมทำคลิปไปนั้น อันแรก มันยังไม่สุกนะครับ เนี่ย แล้วผมก็ทำต่ออีกประมาณ 10 นาที มันก็จะฟูเต็มถ้วยเลย แล้วผมก็มากินน้ำพริก <coughs> แล้วก็เป๊ปซี่หนึ่งแก้ว ตอนนี้ก็เหลือครึ่งหนึ่งละ ส่วนน้ำพริกก็นี่ น้ำพริกก็เหลือนิดเดียว เดี๋ยวก็ซื้อมาเพิ่มเติม ส่วนผักนี้กินทุกวันมีประโยชน์นะครับ <coughs> เดี๋ยวรอให้สัก 2 นาทีก่อน เดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวค่อยปิด ตอนนี้ก็ดูน้ำพริกกับเป๊ปซี่ไปพลางๆ กันนะ ไข่ตุ๋นผมก็หมดแล้วเนี่ย ผมกินสามทีก็หมดแล้ว <coughs> ส่วนผักนี่ก็ค่อยไว้กินได้อีก 3 วัน 4 วัน กินอย่างพอเพียงครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ 2 นาทีละ ผมขอตัวกันนะครับ บ๊ายบาย